ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ สามร้อยสามสิบสอง โจรสกุลหลิน ตอนนี้ยังต้องเรียกว่าคุณชายสามอีกไหม น่าจะเรียกคุณหนูสามมากกว่า แต่ว่าหลินฮั่นไม่ใช่บุตรแท้ๆของนายท่านกับองค์หญิงใหญ่ นางเป็นองค์หญิงแห่งซีซั่วนะ หรือเรียกองค์หญิงน่าจะเหมาะสมกว่า ตำหนักข้าง ฮั่นคารวะท่านแม่เจ้าค่ะ ฮั่น เจ้ากลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีแล้ว ข้ากลับมาเพื่อช่วยดูแลท่านแม่ และเรื่องในจวน ท่านแม่อย่าได้เศร้าใจนัก จนเสียสุขภาพนะเจ้าคะ ตอนนี้ท่านแม่กับเสี่ยวจินยุ่นเป็นศัตรูกันอยู่ และข้าก็เลือกที่จะยืนข้างเสี่ยวจินยุ่นกับฮ่องเต้น้อย ดูท่าระหว่างข้ากับท่านแม่คงไม่สามารถเป็นเช่นดังอดีตได้แล้ว เด็กคนนี้เหินห่างกับข้าถึงเพียงนี้เชียว ฮั่น นี่เป็นญาติห่างๆของสกุลหลิน ชื่อหลินเจ้า เจ้าต้องเรียกเขาว่าพี่ เขาจะมาแทนตำแหน่งแม่ทัพหลินเลี่ย และเป็นเจ้าบ้านคนใหม่ของสกุลหลิน หลินเจ้าที่ว่าเป็นเพียงสถานะปลอมเท่านั้น ท่านแม่สร้างให้ขึ้นเป็นลูกชายของตัวเอง เพื่อให้ได้ยืนตำแหน่งในราชสำนักอย่างมั่นคง หลินฮั่นคารวะท่านพี่ เสี่ยวจินยุ่นบอกท่านแม่ สมคบแม้กระทั่ง หนานม่านสร้างกำลังให้กับตัวเอง เพื่อช่วยให้ลูกชายตัวเองได้ขึ้นครองราชย์ ท่านแม่ เราคุยกันได้ไหม เจ้าเออ ออกไปข้างนอกก่อนเถอะขอรับ ฮั่น เราเปิดอกคุยกันเลย เรามาเปิดอกคุยกันเลยก็แล้วกัน เจ้ารีบถอยห่างจากเสี่ยวจินยุ่นซะ ถ้ายังหน้ามืดตามัวต่อไปแล้วก็ สักวันเสี่ยวจินยุ่นจะหลอกใช้เจ้า ยึดเอาสีซั่วไปด้วยเหมือนกัน เหมือนกับที่เขายึดหนานม่านไง ท่านแม่ยืนหยัดถึงเพียงนี้เชียวหรือ ดูท่าเพียงคำพูดสองสามประโยค จะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้แล้ว ไม่เจ้าค่ะ ข้าเชื่อในตัวเสี่ยวจินยุ่น ยิ่งไปกว่านั้น การรวมตัวของราษฎร เป็นแหล่งที่มาของอำนาจ ต่อให้มีวันที่ต้องผนวกเข้ากันจริง ก็เป็นวันที่ข้ากับเสี่ยวจินยุ่น จะนำซีซั่วกับต้าฉีรวมเข้ากันอย่างสันติภาพ ไม่นึกว่าท่านแม่จะยุแยงความสัมพันธ์ของข้ากับเสี่ยวจินยุ่นเสียด้วย ศูนย์การการแข่งแย่งชิง ของอำนาจมาทั้งชีวิตนะข้าอยู่ในศูนย์การแข่งแย่งชิง ของอำนาจมาทั้งชีวิต เจ้ารู้จักนิสัยใจคอของเสี่ยวจินยุ่น มากกว่าหรือเจ้ารู้จัก นิสัยใจคอของข้ามากกว่ากันล่ะ ท่านแม่ อย่าทำเรื่องไม่ดีอีกเลย ยกโทษให้กับราชวงศ์ต้าฉี ยกโทษให้กับตัวท่านเองเถิด พ่อแม่ของเสี่ยวจินยุ่นก็เสียชีวิตไป ด้วยเงื้อมือของฮ่องเต้อยู่แล้ว เพื่อสันติสุขของประเทศสลาด เขาช่วยเหลือบุตรของศัตรูให้ได้ขึ้นครองราชย์ทำหน้าที่ เป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างดี นี่ต่างหากคุณธรรมที่บุตรหลานของราชวงศ์ควรมี หากท่านยังคงยุแยงคนของสกุลเซียให้ฆ่ากันเอง เพื่อราชบัลลังก์อีก การกระทำเช่นนี้จะต่างอะไรกับฮ่องเต้ในอดีตงั้นหรือ เจ้า เจ้าลูกไม่รักดี ลูกในละคุณ เจ้าไม่ต้องมาสั่งสอนข้า ออกไป ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีก ข้ารู้ว่าท่านไม่อยากทำร้ายข้า ท่านจึงพยายาม ดึงข้าให้มาอยู่ฝั่งเดียวกับท่าน ถึงแม้ข้าจะเคารพรักท่าน แต่ข้ารู้ว่าท่านไม่มีทางทิ้งแผนการ เพื่อลูกเลี้ยงอย่างข้าอยู่แล้ว ข้าขอขอบคุณในการเลี้ยงดูของท่าน ท่านแม่ โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ที่ข้าไม่สามารถยืนอยู่เคียงข้างท่านได้ มิว่าอนาคต จะเป็นอย่างไรก็ตาม ข้าก็จะเป็นลูกของท่าน ท่านก็จะคือท่านแม่ของข้าตลอดไป ท่านแม่ ดูแลตัวเองด้วย หวังว่า ครั้งหน้าที่เราพบกัน จะไม่ใช่หันคมดาบเข้าหากันหรอกนะ ข้านะไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไม่ว่าอะไร ก็ตาม ข้า เจ้าก็จะห้ามข้าไม่ได้ทั้งนั้น เสี่ยวจินยุ่น ท่านจะเข้าพบฮ่องเต้ใช่หรือไม่ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะ ข้าจัดการเรื่องราชการไปแล้วส่วนหนึ่ง อดใจที่จะเป็นห่วงเจ้าไม่ได้ เลยมารับเจ้าที่จวน ขึ้นรถกันเถอะที่รัก อืม ปากหวานแท้ ให้ตายสิ ก่อนหน้านี้ตอนที่องค์หญิงใหญ่สนับสนุนข้า ราชบัลลังก์ก็เกือบเป็นของข้าอยู่แล้ว บุตรชายของอ๋องเก้า ราชวงศ์ก่อน เสี่ยวจินหยวน เสี่ยวจินยุ่นทำอะไรกันแน่ ถึงทำให้องค์หญิงเก้า เลิกล้มเลื่อมร่วมมือกับข้า หันไปสนับสนุนหลินเจ้า ที่มาจากไหนก็ไม่รู้ ข้าคือบุตรของอ๋องเก้า ราชวงศ์ก่อนเชียวนะ เจ้าฮ่องเต้งี่เง่า แย่งบัลลังก์ข้าไปจากท่านพ่อ ดังนั้นมันต้องคืนให้ข้าเท่านั้น เซียวจินยุ่น ลินฮั่น องค์หญิงใหญ่ และหลินเจ้าอะไรนั่น ล้วนแต่เป็นศัตรูของข้า